ไม่มีรอยเลย มีแต่รอยเบรกหัก
สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับ Wave ร้อยสิบ i ของเจ้าพัฒนะครับอ่า เด็กชายพัฒนะครับ ขาแรงนะครับประจำบ้านบึงนะครับ หลังจากที่ ประสบอุบัติเหตุนะครับ หลับในนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตกลงหล่นข้างทางนะครับก็ได้นอนโรงพยาบาลนะครับ ประมาณสามวันสามคืนนะครับก็ ออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันนะครับก็ขี่รถไปไร่ไปสวนนะครับไปจอดอยู่ข้างถนนนะครับ ก็ไปโดน ปิกอัพนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ไปชนแล้วก็เหยียบนะครับ ดีนะครับที่คนไม่ได้อยู่นะครับแค่รถจอดเฉยๆนะครับอ่ะมาดูความเสียหายกันนะครับ นี่เลยนะครับตะกร้า ตะกร้านะครับไปหมดเลยนะครับผม นี่ก็มี ขาเกียร์ติดมาด้วยในตะกร้า รถเพิ่งเอามาเมื่อเช้านะฮะ อ่าแล้วก็ หน้ากากนะฮะไปหมดเลยนะครับผม ชุดปั๊มมือเบรก นี่ก็ไปนะครับ ชุดสีนะครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับชุดนี้ได้ไม่นาน อ่าก็อย่างที่เห็นนะฮะ เจ้าพัดแห่งบ้านบึง อ่า โดนเหยียบนะครับคันนี้ปิกอัพเหยียบเลยนะครับ
อะไรไม่ใช่ตัวหรอกนะ
อ่านี่ก็คือบาดแผลนะฮะ
ที่เป็นลูกพี่ที่ดีมาก
นี่ก็ขาเกียร์นะครับที่หัก
ไม่อยากเขียนแบบเราเราได้
เกียร์ที่หักเมื่อกี้นะครับ ปิกอัพเหยียบเดี๋ยวปอน
รถไอ้พัดนะ
อ่ารถเจ้าพัดนั่นแหละ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันนะครับ
พัดเป็นไร
แต่ ก็ ขี่หลับในแต่ตัวแต่ ไอ้หลับในอีกคันหนึ่งแต่คันนี้ไม่ใช่ แน่นี่เลยนะครับ เจ้าพัดนะครับก็ เออเห็นแล้วพาพ่อนะครับ เอาเข้ามา service นะครับคันนี้เป็นรถของพี่สาวนะครับ ของเจ้าพัด สเตย์ก็ไปนะครับ นี่สเตย์พักเท้าหลังนะครับด้านขวา
ลายมือนู่น
นี่ ไปหมดเลยนะฮะ อืม
ไม่ได้หาหมอ มึงได้ที่เท่าไหร่นะพี่
อันนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ที่สองกูเล่นกูได้ที่ ได้ที่ได้ที่ แต่กูไม่ได้รับรางวัล
อ่า
เนี่ย
เวฟร้อยสิบไอเจ้าพัด นะครับ อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะครับ อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลานะครับ เจ้าพัด
ไม่รับซ่อมครับ
เฮ้ย ไอคนข้างหลังใครวะสวัสดีครับหน่อยดิ เออเดี๋ยวเหอะ ไอเด็กขยันนี่ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ ทีนี้นะครับก็ได้สั่งนะครับเปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับ ชุดสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน ตะกร้า นะครับแล้วก็เปลี่ยนขาเกียร์นะฮะนี่ ขาเกียร์ก็เอาแบบเดิม อ่าขาเกียร์แบบเดิมนะฮะ แล้วก็ชุดปั๊มตัวนี้ แต่แฮนด์เนี่ยไม่รู้ว่าเบี้ยวหรือเปล่านะฮะแล้วก็ปอกปอกเร่งปอกมือด้วยนะครับ ไปจอดยังไงไม่รู้นะครับโดนปิกอัพเหยียบ แต่เจ้าของปิกอัพนะครับเขาก็รับผิดชอบนะฮะเขาไม่ได้หลบหนีนะครับ รับผิดชอบนะครับขึ้นเหยียบเลยนะครับ ชนแล้วก็ขึ้นเหยียบเลยนะครับ นี่
ก็เพราะว่า มีภาพ
อ่า อาร์มหนุ่ยอีกต่างหากครับ ที่รับงานหน่อยเร็ว เมื่อไรมาเอาหำ เมื่อไรมาเอา เออเย็นๆเนาะโอเค อ่า
พรุ่งนี้เด้อ
อ่าสภาพก็ อย่างที่เห็น เจ้าพัดน้อยแห่งบ้านบึง อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ต้องขอฝากขอเตือนด้วยนะครับเด็กน้อยสมัยนี้นะครับ ก็ ขี่รถขี่รานะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับเนื่องจากว่ายุคนี้มันเป็นสมัยรถสมัยรา สมัยเรือนะฮะ ปอนปอนมานี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าปอนปอนหน่อยยืนฝั่งนู้น อ่ะ ปอนปอนสวัสดีครับหน่อยสิ
สวัสดีครับ
ปอนปอนขี่รถประมาทไหม เออห้ามขี่รถเร็วห้ามประมาทเข้าใจไหม เออขี่ก็ขี่ธรรมดาห้าสิบหกสิบไปเรื่อยๆใช่ไหม เออนี่ดูตัวอย่างเจ้าพัดว่ะ อ่า นี่ คันนี้ก็ตีไปแล้วหมดประมาณสี่พันกว่า
แต่ชุดสีเก่าสวย
อ่าเฉพาะชุดสีก็สองพันกว่านะครับชุดสีสองพันกว่า
ชุดสีชุดสีอะไร
อ่าชุดสีแดงแก้วนี่แหละ สิบห้าชิ้นสองพันกว่าครับแล้วก็ มีสเตย์พักเท้า มีสเตย์พักเท้าแล้วก็ มี คันเกียร์เนาะปอนเนาะ อ่าคันเกียร์นะฮะ แล้วก็ตะกร้า
แล้วก็ตรงนี้
อ่าแล้วก็มือเบรกชุดมือเบรกแล้วก็ดัดคอ นี่ งอเข้าไปเลย อืม มองงี้เกือบจะไม่รู้นะ แต่ดูดีๆเนี่ยไอ้บังโคลนหลังชนกับ หม้อกรองเลย อืม เนี่ย เนี่ยดูอะเห็นไหมยาง ยางเข้าด้านในเลยปอน เนี่ยนี่ นี่ นี่นะครับยางเข้าไปในขอบล้อเลยนะครับ ไม่รู้แกมายังไงนะครับเหยียบขึ้นไปเลย เหยียบจากด้านหน้า ขับมาเหยียบชนเหยียบจากด้านหน้านะครับเหยียบขึ้นไปเลย ต้องระมัดระวังนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วก็ที่เราไปดูนะปอนเนาะ
หนึ่งพัน
รถของอ่ารถของน้องสายห้าเพื่อนน้องทีนเพื่อนช่างทีน อ่านั่นก็
ขาผิดดูเลย
เออสาหัสนะครับแขนขาหักหมดเลยนะครับ ขี่ค่ำค่ำกลางคืน
ว่าโค้งหักเลย
อ่า
ว่าอะไร
อันตรายนะครับขี่ช่วงค่ำค่ำคืนคืนรถ
ชนอย่างแรงเลย
ถนนก็มืด
ส่วนที่อ่านหน้าค่าเลย
ไปได้เรื่อยๆก็ขี่เรื่อยๆนะครับ
ทำหน้าพวกนี้ก่อน หน้าง่ายๆแล้วน่าจะยากเราสั่งอีก
อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำเสร็จยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งครับรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อาเตอร์เลย
สำหรับ Wave ร้อยสิบ ไอ ของพี่สาวเจ้าพัดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใช้รถใช้ถนน ขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนะครับผม อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับค่ำๆมืดๆนะครับก็ พยายามอย่าขี่รถเร็วนะครับ ใช้ความเร็วพอเหมาะสมนะครับไม่ต้องไปเร็วมากนะครับ
เพราะว่าเวลาอีกไม่นาน
อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ฮะมาเรียกช่างมารื้อเลยไหนช่างตาล ช่างตาลไปไหนปอน
ไม่รู้
อ่ะช่างมารื้อเลยจัดการเลย
เหยียบเด้ก็บอกไม่เป็นไร
ระบบฟงระบบไฟไม่ติดสักอย่าง
แล้วผมไฟเลี้ยวติดไหม
ไม่ติดเลยครับผม แต่เติมไม่ติดเลยรถจักรพัด
แล้วใส่ไฟเลี้ยวทำไม
อืม
สตาร์ทก็ไม่ติด
เออ